วันนี้เราจะมาเรียนการลบพื้นหลังภาพแบบง่ายๆนะคะ โดยที่เราจะใช้เว็บ bg.remove นั่นเองค่ะ เราไปที่ Google และพิมพ์ www.bg.remove นะคะ เมื่อเจอแล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ เราจะมาเจอตรงอัปโหลดรูปภาพนะคะทุกคน จากนั้นเราก็เลือกภาพที่เราต้องการที่จะลบพื้นหลังได้เลยนะคะ เมื่อได้ภาพที่ต้องการแล้วนะคะ แค่เราคลิกที่รูปภาพ ก็จะมาอัปโหลดอัตโนมัติจาก bg.remove ทันทีเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับความไวของอินเทอร์เน็ตแต่ละท่านแล้วนะคะ ได้ภาพมาแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะพื้นหลังหายเกลี้ยงเลยค่ะ จากนั้นเราดาวน์โหลดรูปภาพไปเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ เราเช็คได้เลยนะคะว่า รูปภาพของเราเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะคะ โดยการไปดูที่แกลเลอรี่นะคะ ว่ารูปของเรามาอยู่ที่แกลเลอรี่หรือยังนะคะ เห็นไหมคะแค่นี้เราก็ได้ภาพที่ลบพื้นหลังไปไว้ใช้ได้แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ